เดี๋ยวมาถักกลีบเลี้ยงแบบ2ชั้น ใช้ไหม2สีนะคะ จะต่างกันแค่จำนวนโซ่นะคะ ก็คือชั้นสีขาวอะที่เป็นชั้นด้านในนะคะ จะเป็นโซ่ 13 แล้วก็ชั้นนอกด้านบนจะโซ่ 12 ก็คือจะต่างกันแค่นี้นะคะ ก็คือจะ เขาเรียกว่าอะไรจะถักสอนถักไปพร้อมกันนะ จะได้ไม่ต้องดูคลิปที่แบบคลิป1คลิป2อะไรเงี้ยเอาให้เสร็จภายในคลิปเดียวนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราต้องการความยาวของกลีบอะเราสามารถปรับขนาดได้นะคะ ไหมสามพาย เข็ม 1.1 นะคะ พันนิ้วนะ ถักโซ่ขึ้น1แล้วถัก X ถัก X ในห่วงจำนวน9ครั้งนะคะ ได้9แล้วก็ดึงนะคะ ดึงหางได้ แล้วก็ปักเข็มไปที่ X แรกนะคะ เพื่อที่จะจบนะ แล้วก็ควักไหมมานะคะ แล้วก็ควัก C จบ ถักโซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13นะ นับมา1นะคะ แล้วก็ปักลงหลักที่2 1แล้วก็หลักที่2ควักห่วงมา แล้วก็ควักห่วงออก ออกห่วงไปเลย เป็น C นะคะ แบบนี้เรียกว่า C นะ หลักที่2เป็น X หลักที่3เป็น T พันหัวเข็ม มี3ห่วงก็ควักออก หลัก แล้วก็หลักถัดมาเป็น F นะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ปักนะคะ แล้วก็ควักออก2เส้น 2เส้น หลักถัดไปจะเป็นพันหัวเข็ม2ครั้งพอ2คอนะ พอ2คอ ถัก3หลักนะคะ พอ2คอ ถัก3นะ แล้วเป็นสีเขียว ถักโซ่นะคะ <coughs> ทุกอย่างก็จะทำเหมือนกัน ถักโซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เราจะใช้โซ่12สีขาวใช้โซ่13ใช่ไหมคะ นับมานะคะ1แล้วก็ปักลงหลักที่2 4ออกเหมือนกัน แล้วก็ถัก X แล้วก็ T นะคะ แล้วก็ F แล้วก็พอ2คอนะ พันหัวเข็ม2ครั้ง พันหัวเข็ม2ครั้งอ่ะ ตัวที่เป็นชั้นบนน่ะจะถัก2หลักนะ ถัก2หลัก ก็คืออันเนี้ยจะถักตัวพอ2คอน่ะ3หลักใช่ไหม ตัวนี้จะถักแค่2หลัก เพราะว่าจำนวนนะคะ เพราะต้องการให้มัน คือต้องการกลีบสั้นกว่านะคะ ก็คือ2ชิ้นก็จะต่างกันแค่จำนวนหลักตรงนี้ พอหลักถัดมาเป็น F นะคะ พันหัวเข็มครั้งเดียว หรือว่าพอ1คอ แล้วก็หลักถัดมาเป็น T พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็ตัวนี้มี3ห่วงเนี่ยเราก็ควักผ่านไปเลย หลักถัดมาเป็น X แล้วก็ X ตรงนี้เราจะพลิก เพื่อที่จะให้เห็นจุดนะคะ ที่เราจะถักที่เราจะปักเข็มนะ ตรงนี้เราจะเว้น1หลักนะคะ เว้นระยะตัว X ไว้1จุดทั้งหมดเลย เอาหางด้ายเก็บ แล้วก็ควัก C จบ แบบนี้ ถักโซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เว้นไว้1นะคะ แล้วก็ปัก ควัก C X T F พอ2คอนะ F ก็จะเป็นพอ1คอ แล้วก็มาเป็นพอ2คอก็พันหัวเข็ม2ครั้ง เพราะว่าเราต้องการหลักที่มันสูง พันหัวเข็ม2ครั้งเนี่ยเราจะถักทั้งหมด3หลักนะคะ ได้3หลักละ ตรงนี้ก็จะเป็น F F เนี่ยจะถัก2หลัก F หรือว่าพอ1คอนะคะ พันหัวเข็มครั้งเดียว เพราะว่าเราจะลดความสูงนะคะ พอได้2หลักแล้วก็ถัก T นะคะ T นะ 2หลักสุดท้ายเป็น X จบแล้วก็เว้นไว้1นะคะ แล้วก็ควัก ถักโซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เราจะถักทั้งหมด5กลีบนะ ตัวนี้เป็นพอ2คอ2หลักใช่ไหมแล้วก็มา F F 2หลัก F ก็คือพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ ลดขนาดเหมือนกัน แล้วก็มาเป็น T แล้วก็ X และ X นี่ก็ปิ้นมานะ แล้วก็เว้น 1 2 3 4 5 6 7 8จะเป็นแบบนี้ นะคะ กลีบเขาก็จะ กลีบก็จะเหลื่อมกันนิดนึง มันก็จะให้แบบเห็นเป็นสีขาวแพรมๆออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถัก ไป5กลีบนะ จบนะคะ C ออก แล้วก็ โซ่1เก็บไหม หนีบแค่กดๆลงนะคะไม่ต้องดึงนะคะไม่ต้องดึงแบบนี้ ถ้าดึงเดี๋ยวดอกมันจะยืดออก ตรงนี้ก็บีบนิดนึงให้มันแหลมๆ ตัวกลีบเลี้ยงถ้าต้องการให้กลีบสวยก็ใช้ไหมซัมเมอร์นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ใช้ไหมพรม3พาย 4พายก็ได้ แต่4พายของเขาจะหนานิดนึง คุณจะใช้เข็มนะคะ เป็นตัวช่วยแล้วก็เอาอันนี้ลงมา แล้วก็ชั้นที่2ก็วางให้ได้ระยะ แล้วก็ค่อยๆประกบลง คลิปสามารถดูซ้ำได้นะคะ ใครที่ไม่เข้าใจขั้นตอนนะคะ สามารถดูซ้ำได้ ดูวนหลายๆรอบได้นะคะ พอทั้งหมดแล้วเราก็ทำแบบนี้ แล้วก็ออก โอ้ย กาวนะคะ เป็นใยเส้นใยกาว ก็จะได้แบบนี้ แต่ครูลืมแหละ ครูลืมติดกาวด้านใน แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่ามันก็จะยึดติดกันแบบนี้ เป็นเรื่องปกติ เพราะไงมันก็ติดกันอยู่แล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะตอนที่เราไปใส่ดอกก็จะติดกาวอีกทีหนึ่ง